สวัสดีครับ วันนี้หิวข้าว แล้วอยากกิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากกินซุกี้ ก็เลยจะมาทำซุกี้กันครับ ลองมาดูของตรงนี้ ซุกี้ฉบับไคโอนะฮะง่ายๆ ของก็จะมีง่ายๆ มีผักสองอันก็พอ ผักบุ้งกับผักอะไรกัน ผักกาดขาวหรือเปล่า มีเนื้อหมูสไลด์ซื้อจากร้านจีนของแพง คนอร์เนี่ยขาดไม่ได้เลย rare item คนอร์โดยเฉพาะนี้เลยห้ามขาดเป็นอาขาดน้ำจิ้มพันท้าย ต้องกินนี้ด้วยเพราะอยากกินมาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะวุ้นเส้น แล้วก็มีปูอัดเบคอนไข่จบแค่นี้แหละกินเลยถูกไหมเริ่มอย่างแรกเราจะเปิดไฟก่อนเพราะเรามองไม่เห็น อันนี้บอกว่าใช่ แล้วเราต้องเราไม่มีหม้อสุกี้เราจะใช้หม้อต้มธรรมดานะต้มน้ำครับน้ำลงไปกินน้ำก๊อกก็พอแล้วไม่มีเงินซื้อน้ำขวดไป เนื่องจากเราไฮเทคเราจะใช้ไอเนี้ยไฟฟ้า เราจะไม่ใช้แก๊สเพราะเราไม่มีแก๊สมาอย่างแรกรอน้ำต้มเดือดมาเรามาล้างผักกันก่อนดีกว่า เริ่มจากการเอาผักบุ้งออกมาเฮ้ยไม่ได้ดิต้องอันนี้เบคอนก่อน เบคอนมันแข็งเนี่ยดูดิแข็งเป๊กเลยนะ ต้องอันนี้เบคอนก่อน เราจะใช้น้ำร้อนนะครับเพราะเราอยากให้มันละลายเร็วๆ เราไม่ได้อยากให้มันละลายช้าๆ เราต้องค่อยๆลูบต้องดูแลมันดีๆ จะเฮียแล้วเทปนี้จะไม่มีอะไรมากนะ เทปนี้จะมีแค่ทำอาหารลวกๆสไตล์ไคโอนะไคโอเชฟ มันจะได้ร้อนเร็วๆนะเชี่ยร้อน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 เออไว้อย่างเงี้ยแหละมันจะได้ละลายอันนี้ค่อยใส่
ซูมไม่ได้ด้วยนะ
อะไรจะขนาดนั้นแหละเตี้ย
ไม่ซูมไม่ได้ด้วยนะ
เออช่างมันมาล้างผักผักบุ้ง
เธอใส่ผักแบบใช้มือเด็ดๆลงไปเอาแบบลวกๆอ่ะ
อืมโอเคผักบุ้งเราจะล้างลวกๆเราจะไม่ล้างดีๆเพราะเราไม่ได้ซื้อน้ำยาล้างมา รอบนี้กินแค่ครึ่งเดียวก็พอไหมมันเยอะมากเลยนะ
อืม คราวที่แล้วยังเยอะไปเลยเอานิดเดียวพรุ่งนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะกินอีกแล้วเหรอ
No! God, please, no! No!
อ่ะถ้างั้นเอาแค่นี้ก็พอละเอาลงไปรวมกับน้ำนี้ก่อน เพราะน้ำนี้มันเป็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนะ ไม่รู้มันช่วยอะไรได้นะแต่ก็ดีกว่าน้ำเย็น และต่อไปเราไม่มีที่ตักที่อันนี้มันเลยอ่ะถ้างั้นเอาจานมาใส่ อันนี้ ปึ๊บนี่ ซื้อผักอยู่เนี่ยมันจะขายมาเป็นกำเป็นมัดเหมือนบ้านเรานะแต่ว่าไอ้ไอ้ผักอันเนี้ยมันจะขายมาเป็นมันมีสองแบบมันมีอันเนี้ยคือหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่คือแบบตัดครึ่งแล้วแบ่งอีกทีหนึ่งหนึ่งส่วนสี่เนี่ยใหญ่อย่างเงี้ยเลยนะเนี่ย ประมาณสามสิบบาทเองเนี่ยสามสิบบาท เนี่ยสามสิบบาทโคตรถูกสวยด้วยถ้าซื้อเป็นแบบครึ่งซีกเลยแบบตัดครึ่งมาแล้วเอาครึ่งซีกเลยมันเรียกว่าหนึ่งส่วนสองอันนี้เขาเรียกว่าผักกาดขาวใช่ไหม ถูกไหมนี่
อืม
หรือผักอะไร
ประกาศข่าวแล้วมั้งไม่รู้อะ
เออช่างมันกินเหมือนเดิมเลย เราจะ โอ้อันนี้ไม่เอาเอาใบนอกสุดออก
ไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรเลย เอาแบบ
ไม่หั่นเหรอ เธอจะทำยังไง
ไม่เธอไม่เธอก็ทำแบบที่เธอทำคราวที่แล้วอะที่แบบ ฉีกลงเลยอะทำแบบลวกๆอะเธอเข้าใจคำว่าลวกๆไหม
อันเนี้ยเขาหั่นเอา
ไม่ต้องฉีกลงไปเลยเดี๋ยวมันก็
ไม่ได้มันชิ้นใหญ่ขนาดนี้มันต้องหั่นก่อน
ไม่หมายถึงฉีกทีละใบแล้วก็เอาลงอะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
เออวุ้นเส้นอันนี้อย่าง
ไม่วุ้นเส้นเราจะต้มรวมทีเดียวไปเลยง่ายกว่า มา ทำตามที่คนขอร้อง
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้
ถ้างั้นเอาชั้นนอกๆมันออกมาลองดูก็ได้รอบนี้
Okay.
พอละที่เหลือเก็บกินทีหลัง อ่ะเอาลอง อืม อืม อ่ะ พอละ พวกนี้ทิ้ง อันนี้เก็บ
ไอ้สีฟ้าฟ้าที่มันใส่จานช้อนส้อมอะ
อะไร
ออกมาหน่อยดิมันรก
วางตรงนี้เหรอวะง่ายดี
เออ
โอเคมา ถึงเวลาแล้ว เราจะเปิดอาวุธลับแล้ว คือนี่ ให้มันโดดเข้าไป เสียงดังเกินแล้วเราจะใส่คนอร์เข้าไปก่อน น้ำยังไม่ค่อยเดือดหรอกแต่ว่าไม่อยากรอแล้วอะหิว
Okay.
ใส่ไป แล้วเราก็ทิ้งนี้ไป เราต้องคนให้คนอร์มันเข้ากันก่อน คนให้คนอร์มันละลายไปกับน้ำระหว่างที่เรารอคนอร์นะฮะให้คนอร์มันละลาย
Okay.
เรากลับมาที่ผักของเราก่อนเพราะเรายังไม่ได้ล้างเลย เราจะล้างลวกๆนะมันไม่มีน้ำยาล้างอ่ะก็น่าจะล้างด้วยน้ำอุ่นก็น่าจะฆ่าเชื้อได้เนาะ อ่ะพอแล้ว ล้างลวกๆอย่าไปล้างให้มันสะอาดเดี๋ยวเชื้อโรคตายหมด เฮ้ จานก็ใบเล็กเล็ก ล้างแค่นี้ก็พอ ล้างสะอาดมากแต่ผักไม่อร่อย แต่ว่า มา เบคอนได้ยังเออได้แล้วมา เอ้ากรรไกรไปไหนวะอ๋อนี่ไง เออโอเค อย่างแรก เราจะทำการ ใส่ผักลงไปก่อน เอาแบบง่ายๆใช่ไหม อืมลงไปเลย อืม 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 อืมตามด้วยผักอันนี้ อืม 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 อืม
จะใส่เยอะระวังน้ำล้นนะใส่ไข่ยังอ่ะ
อย่างพอละ ไอ้พวกนี้เอาไว้ก่อน
ใส่น้ำสุกี้ลงไปนิดนึง
น้ำอะไรน้ำ
ใส่น้ำสุกี้น้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
ใส่ด้วยเหรอ
ใส่ไปเออใส่ไปนิดนึง ให้มันเป็นน้ำแบบ เหมือนเขาทำสุกี้น้ำกันอะ ตัดช่วงนี้ออกด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
อ้าวกูเปิดไม่ออกทำไงดีวะ
お前はもう死んでいる。何？
โอเคมาเราจะใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปในน้ำด้วย เพื่อทำให้มันเหมือนสุกี้มากขึ้นเฮ้ อ่ะพอละ เอาให้มันลงไปก่อน และต่อไป ในขณะนี้เรารอให้ผักมันเริ่มเปื่อยเราก็จะเอาไข่เอาไข่อยู่นี่แล้วนี่หว่า ไว้หลังๆดีกว่าเพราะว่าไข่มันสุกง่าย พอละไม่ต้องรอนาน เราใส่เส้นลงไปเลย อันนี้ไม่รู้ถูกหลักมันหรือเปล่าแต่วิธีง่ายๆก็ใส่ไปช่างมัน
Okay.
เราไม่กินเหมือนใคร เส้นนี้แม่งโคตรแข็งเลยโคตรดีดอ่ะกว่ามันจะแบบกว่ามันจะอ่อนตัวลง ลงไหม นี่นี่ ลงไปเลย
อย่าเยอะ
พอละ นี่ เบคอนก็ฉีกไปเลยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆยากว่ะไม่ได้ละ วิถีคนง่ายๆตัดแม่ง เราตัดเบคอนลงแล้วอย่างสวยน่ากินอร่อย
อย่าลืมไข่นะ
ไม่ลืมหรอก ต่อไปเราจะใส่ไข่เลยทำไมเราถึงยังไม่ใส่ไอเนี่ยสักทีเพราะไอเนี่ยเนื้อมันบางมากมันสไลด์มาบางแล้วมันลงแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใส่อะไรที่มันหนาๆอย่างเช่นเบคอนหรือว่าไข่หรือว่าไอ้พวกเนี้ยก่อน ไอเนี่ยจะมาเป็นสุดท้ายพอใส่เนี้ยแป๊บเดียวสุกปั๊บคือเอาออกกินเลยอะไรเงี้ย
Okay.
ต่อไป ลงไปเลยไข่จะคนเลยไหมหรือจะให้มันเป็นไข่หรือจะคนรวมน้ำคนรวมเลยใช่ไหม
คนคนคน
เหมือนไม่ได้ทำกินเองเหมือนทำให้คนอื่นกิน เฮ้ยเดี๋ยวเอาฟองหนึ่งคนรวมฟองหนึ่งให้มันเป็นไข่ดีกว่า โอเคมันรวมกับน้ำแล้วเนี่ยสีน้ำเปลี่ยนแล้วเนี่ย โอเคพอละ ไม่ขยับ ถึงขั้นตอนจะสุดท้ายแล้วปิด ให้มันอบพออบแล้วให้มันทำตัวเองให้สุกมันเป็นสุกี้แนวทั้งมันก็คือสุกี้แหละไม่มีอะไร อ่ะเก็บนี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเนื้อมันเสีย ไข่ก็เสร็จแล้วเก็บ เออรู้ไหมว่าไข่อ่ะพอเอาไว้ลึกๆแล้วอ่ะเหมือนมันแข็งอ่ะแล้วมันแตกด้วย
อืม
เออเหมือนมันแข็งเกินไปแล้วเปลือกแบบเพราะความเย็นอ่ะมันจะเพราะเหมือนเปลือกไข่มันอยู่ในความเย็นแบบฟรีซเลยอ่ะแม่งมันมันดึงตัวเองออกจากกันแล้วมันแตกเด้งออกมาเลย ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลยไหมเนี่ย
อืม ไม่ต้องหรอกหมดเลยก็ได้
หมดเลย ทำทีก็ให้มันหมด โอ้ไปแล้ว ให้มันไปอยู่ใต้น้ำทีนี้ อ่ะ ไปเจอกันอีกทีตอนที่มันต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าน่าอร่อยแค่ไหนโอเคไหมเดี๋ยวเจอกัน มาเราย้ายมาถึงตอนที่เรากินเลยนะ ทำเสร็จแล้วเป็นไงสวยไหม น่ากินไหมแต่ทำไมไม่รู้สึกหิวเลยวะ นี่ดูไอ ไอร้อนอร่อยพูดเลย
Okay.
ฝีมือระดับเนี้ยไม่มีหรอกไม่อร่อยอ่ะ นี่ เป็นตาแซ่บอีหลีวะ ย้ายออก เดี๋ยวบังกล้อง ขอน้ำจิ้มพันท้ายหน่อย เตี้ย เตี้ย นี่ก็ไม่สนใจโอ้ขาดไม่ได้เอกลักษณ์ของการกินสุกี้ต้องมีน้ำจิ้ม นี่ใส่ลงไปเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งอร่อย คำตอบเลยคือ ละเล่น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  ชอบกินแบบเอาน้ำจิ้มลงนี้เลยแล้วก็คลุกมันไปเลยให้มันกลายเป็นน้ำซุปอันใหม่ไปเลยมันอร่อยกว่า อุ้ยเอา นั่นไงอร่อยเกินไปโต๊ะแม่งอยากกินด้วย เอาลงที่เดิมครับเสียดายแต่เส้นไม่เอาแล้ว เอาผ้านี้ก็ได้วะ เชื่อ
เร็วๆหน่อยดิหิว
อืม อืม ตามด้วยหมู ตบลงมา อืม โคตรอร่อย ทำกินเองไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เลย นะ ทำเสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะกด subscribe ติดตามก็ด้วยนะจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆผมกำลังเริ่มคิดที่จะทำทำวิดีโอเข้าครัวนั่นแหละทำอาหารตามสไตล์ผมเองตามใจผมเองเป็นเมนูที่ไม่ถูกบัญญัติบนโลกนี้มาก่อนผมอยากทำอะไรผมก็จะทำมั่วๆคิดเองเออเองไปหมดของผมเองก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย